สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะไปเอาเครื่อง A15 ที่อยู่ในโกดังผมมาแยกอะไรขายกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะมีอะไรขายได้บ้างครับ ไปเลย ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ เป็น A15 คอต่ำที่เราจะเอาไปทำการแยกอะไรกันนะครับ ทำการรื้อแล้วนะครับ ก็จะทำการรื้อแล้ว ก็เป็น A15 คอต่ำบอดไข่นะครับ นี่ แล้วก็แกะออกมา ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้ฝาสูบก็ขายได้ กับตาน้ำที่สวยเลยไม่พูดเลย อันนี้แต่ภาพไม่สวยก็น่าจะชั่งกิโล ชั่งกิโล คาบูใช้งานได้แต่เอาไปล้างแล้วค่อยขาย อันนี้ก็ใช้งานได้ฟรีปั๊ม พวกนี้คือขายได้หมดนะครับ ข้อเหวี่ยงสวยๆ นี่ ไฟวีนถ่วงมาแล้ว พวกนี้คงชั่งกิโลเสื้อสูบ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หรือเครื่อง A15 ก็เดี๋ยว เอาไปขายกัน นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับรู้ว่ารอบหน้าจะเอาเครื่องอะไรมาเลยอีกนะครับ ครับ